สวัสดีจ้ายายเอ็มพาเลาะจ้ะพี่น้อง รอหาเห็ดให้พี่น้องเบิ่งตามเคยแล้วจ้ะ พิกัดมื้อนี้อยู่ห้องอัน ห้องน้องหมินเด้อจ้ะ อยู่ใกล้ๆบ้านจ้ะใกล้ๆหน้ายายเอ็มจ้ะพี่น้องโอ้ให้ยายเอ็มจ้ะ พิกัดกับป่าบ้านน้องเมฆจ้ะ ตำบลหัวขาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า มาโลมน้ำยายว่ายายสิได้หรือบ่ได้น้อจ้ะยายบ่ได้ไปไกลจ้ะบ่ได้ไปหัวละเมิดจ้ะมื้อนี้ยายมีธุระอยู่จ้ะ ถ้ารุ่นต่อจ้าว่าสิมานบ่มานสิได้แกงหรือบ่ได้แกงน้อจ้ะ ดอกแรกแหกมานจ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดกอเด้อจ้ะ เห็ดกอดอกงามๆจ้ะพี่น้อง ไปสิหาโฮมก็บ่เห็นดอกหนึ่งเนาะจ้ะนี่จ้ะดอกแรกแห่งมันจ้ะพี่น้องงามบ่จ้ะ แล้วจะรุ่นต่อเด้อจ้ะว่าสิได้จักดอกจ้ะ ผมนี่ได้ดอกหนึ่งจ้า พอสองดอกจ้ะพี่น้อง ตะแกงแสบเนาะจ้ะมื้อนี้ยายสินำเบิ่งเฮ็ดกอจ้ะสิได้แกงหรือบ่ได้แกงก็บ่ฮู้คือกันจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอันบ่ทางยายเอี่ยมหามันบ่ค่อยออกจ้ะ นี่จ้ะ เรื่องนาข้างทางจ้ะพี่น้อง โอ้มันเป็นแดงนาจ้ะแดงหน่อยจ้ะ เฮ็ดดื้อทั้งจ้ะพี่น้อง เหลือเพิ่นจูมหนึ่งจ้ะพี่น้อง จ้ะ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง ผมนี่เหลือเพิ่นสองดอกเนาะจ้ะงามๆจ้ะ งามบ่จ้ะ ได้หมาไปใส่ละจ้ะพี่น้อง งามเลยจ้ะ ห่มเพิ่นจ้ะอันมันบ่คอยออกไปเบิดสู่ห่มเด้อจ้ะ จังมันไปจะได้เฮ็ดปีนี้จ้ะพี่น้อง บ่ไปตามมาหากะอย่ามาเด้อจ้ะยันเมื่อยจ้ะยายเอี่ยมมารอให้พี่น้องเบิ่งว่าเฮ็ดหยังสิออกต่อจ้ะว่านยายก็ลงคลิปไปให้เบิ่งแล้วจ้ะบ่ได้จ้ะพี่น้องได้เล็กๆน้อยๆมื้อนี้ยายเอี่ยมก็มารอเบิ่งอีกเพื่อมีเฮ็ดแนวอื่นดอกเนาะจ้ะ มาหาคลิปให้พี่น้องเบิ่งจ้ะพี่น้อง ยายไปสามสี่โฮมก็ได้ดอกหนึงจ้ะเฮ็ดกอ แต่ว่าพี่น้องเพิ่นมาหาเพิ่นก็ว่าโฮมละเจ็ดแปดดอกแต่ว่ายายบ่หมานจ้ะ เดี๋ยวถ้ารุ่นต่อเด้อว่าจะหอดอันตอนกลับยายสิได้แกงบ่จ้ะ พวกนี้ก็เบิ่งที่ละจ้ะพอดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เล่มไปสั่นแล้วเนาะจ้ะ พอได้มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งจ้ะนี่จ้ะแต่ว่างามจ้ะ บ่มีคนเกียร์นะจ้ะเพิ่นบ่ออกจ้ะพี่น้อง แต่เพิ่นเป็นแนวใดใหญ่กับหูคือกัน กระปลาขางให้ยายเอ็มเองจ้ะ บ่จ้ะนี่ปลาอันโฮมเฮ็ดกอจ้ะ มันบ่ค่อยออกจ้ะยายก็ได้อ้อหน่อยนึงแล้วล่ะจ้ะ เดี๋ยวทะลุนต่อจ้ะ ท้องดอกจ้ะโฮมนี่ เป็นงามๆเป็นตะแกรงแสบนะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยมีติละจ้ะ โฮมนี่ได้สองดอกจ้ะ มันบ่จ้ะนี่ จ้ะ งามๆเลยจ้ะเป็นตะแกรงแสบแห้งจ้ะ ยายมานำเบิ่งว่าแต่ละมื้อละเว้นเฮ็ดหยังสิออกให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ เฮ็ดน้ำรวมก็บ่มีจ้ะฝนก็สิตกอีกแล้วจ้ะพี่น้องนี่เห็นบ่จ้ะนี่ เด้อจ้ะนี่ เพิ่นบ่เข้าบ่จ้ะโฮมนี่ยายพอสามดอกจ้ะ งามๆเลยจ้ะพี่น้อง เป็นตะแกงแสบบ่จ้ะ เป็นเฮ็ดเล่มละจ้ะเล่มไปเรื่อยๆแล้วเนาะจ้ะพี่น้องงามบ่จ้ะนี่ เป็นเฮ็ดกอจ้ะมื้อนี้ยายนำหาเฮ็ดกอจ้ะให้พี่น้องเบิ่ง เอฟ ซี เพิ่นถามมาหลายยายไปนำเฮ็ดกอให้เบิ่งแหน่เพิ่นนะ ยายก็บ่ค่อยอยากนำเด้อจ้ะพี่น้องเฮ็ดกอเพราะว่าเพิ่นมาไต่กลางคืน ยายก็นำหาข้างอัน ให้ยายนี่ล่ะจ้ะ แต่ว่ายายสิสอดไปตลาดตลาดเฮ็ดอยู่ดอกจ้ะพี่น้อง ว่ายายสิไปเบิ่งว่าเขาได้เฮ็ดหยังแหน่เนาะจ้ะ นี่แหละจ้ะปลา ผ้าไหมเบิดจ้ะพี่น้อง เดี๋ยว ถ้าไปอันรุ่นเบิ่งน้ำยายว่าสิได้แกงหรือบ่ได้แกงล่ะจ้ะ ยายมานำให้เบิ่งเลยเด้อจ้ะพี่น้องนำหาเฮ็ดกอให้พี่น้องเบิ่ง พออีกแล้วจ้ะบานหนึ่งจะเป็นหยังบานงามๆเนาะจ้ะพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ มวยเพิ่นขึ้นจ้ะนี่ งามเลยจ้ะป้าไปเก็บน้ำยาอีกดอกหนึ่ง ลงเพิ่นเคลียร์จ้ะพี่น้อง ตาโคตรต่างหาแล้วเนาะจ้ะพอได้กิน ผมยายเป่าหมดเพิ่นออกแล้วจ้ะงามจ้ะ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เป็นจูมันจ้ะ งามเนาะจ้ะ ไปห่มกอหน่อยปลาออกตามโคกแล้วจ้ะ เหลือตาเพิ่นดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องยายสิเปิดให้เบิ่ง มันก็ออกโคมบ่หลายแหละจ้ะมันจังเหลือส่ำนี้เนาะจ้ะคันมันออกหลายมันก็สิเหลือหลายกว่านี้เนาะเนาะจ้ะพี่น้อง จ้ะเหลือตาเพิ่นดอกหนึ่งจ้า ยายตามเฮ็ดหาเห็ดก่อจ้ะพี่น้อง ยายก็สิหาออกไปนี่แหละจ้ะยายสิเกิดไปเบิ่งอยู่บนตลาดอยู่เด้อจ้ะว่าเพิ่นได้เฮ็ดหยัง สิได้มาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะจ้ะ แต่ว่ายายนี่ก็บ่มานปานใดจ้ะมื้อนี้ แล้วถ้ารุ่นต่อเด้อจ้ะว่าสิได้ต่อบ่จ้ะ ได้ดอกหนึงจ้ะพี่น้อง บางทีพี่น้องรอจนเมื่อย ผมนี่ก็เห็นดอกเดียว บ่จ้ะนี่ แต่ว่างามอยู่จ้ะ สิได้แกงหรือบ่ได้แกงก็บ่ฮู้แหล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ไปสี่หาโฮมเม็นดอกหนึงจ้ะ เดี๋ยวจะลุ้นต่อเด้อจ้ะว่าสิได้บ่ได้